สวัสดีครับ TRY PLUS รีวิววันนี้เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มกัน กล้องฟิล์มที่เราจะรีวิววันนี้เป็นกล้อง Olympus OM30 กล้อง Olympus OM30 เป็นกล้องฟิล์ม SLR ของ Olympus ที่เป็นรุ่นโมเดลเล็กที่สุดนะครับ โดยกล้อง Olympus ที่เป็น SLR มันจะมีรุ่น OM ที่เป็นเลขหลักเดียวกับเลข 2 หลักนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเลข 2 หลัก เป็นรุ่นเล็กรองลงมานะครับ om30 เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจาก OM 20 แล้วก็ OM 20 มันก็พัฒนาต่อมาจาก OM 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมมี OM 10 อยู่ แต่ว่าตอนนี้ส่งเอาไปซ่อมอยู่นะครับ ก็เลยเอา OM 30 มารีวิวก่อนนั่นเองนะครับ OM 30 มันจะมีข้อพิเศษก็คือการใช้ระบบ Auto Focus เข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่ง Auto Focus ของ OM 30 มันจะใช้กับร่วมกับเลนส์ที่เป็น Auto Focus เท่านั้นนะครับ ถ้าเราใช้เลนส์มือหมุนนะครับของ Olympus เนี่ยมันจะ ไม่ Auto Focus นะครับแต่ว่ามันจะมีตัวช่วยในการบอกในการโฟกัสให้เรารู้อยู่ในช่องมองภาพนั่นเองนะครับ หน้าตาของ Olympus OM30 มันก็จะเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับ สามารถใช้กับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ การจับถือ ก็ไม่ได้จับถนัดอะไรมากมายนะครับ ก็กำลังพอดีมือไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับสำหรับผมนะสำหรับมือ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ จับแล้วก็รู้สึกโอเคนะครับ ไม่เต็มไม้เต็มมือ แต่ก็ไม่ได้ล้นหรือไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ ด้านหน้าของ Olympus มีอะไรบ้างนะครับ มีการสกรีนนะครับ OM30 ที่เป็นรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม R ก็คือปุ่มเอาไว้กรอฟิล์มกลับเวลาถ่ายรูปครบ 36 รูป เราต้องหมุนตัว R ตัวนี้ไปตามลูกศรที่มันบอกนะครับ หมุนปุ๊บ ไปตามลูกศรที่มันบอกแล้วก็กรอฟิล์มกลับได้นะครับ ซึ่งปกติไอตัวกรอฟิล์มกลับเวลาเราถ่ายรูปเสร็จเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างกดปุ่มปุ๊บแล้วก็ค่อยกรอฟิล์มได้แต่ตัวนี้ใช้การหมุนของตัว R อยู่ตรงนี้แล้วถึงจะกรอฟิล์มกลับได้นั่นเอง ตัวนี้ฝาดำตรงนี้เป็นเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง วิธีการเปิดเราก็กดตรงนี้นะครับ คือการ ดันฝามันออกมานะครับ ตามลูกศร เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีรางถ่านออกมานะครับ ซึ่ง ตัว Olympus OM30 จะใช้ถ่าน LR44 ทั้งหมด 5 ก้อนเรียงต่อกันแบบนี้นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ยาวนานแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ กล้อง OM30 ถ้าไม่มีถ่านจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ต้องมีถ่านเท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับ ระบบแสงถึงทำงาน ระบบชัตเตอร์อะไรถึงจะทำงานนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน LR44 หาซื้อง่ายนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไป มีไฟ LED อยู่ข้างหน้าเอาไว้ใช้ในตอนกรณีใช้ self timer นะครับ ไฟมันจะกระพริบ มีสกรีนโลโก้ Olympus ตรงหัวกะโหลกนะครับ มี เมาส์เป็นเมาส์เหล็กนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้กับเลนส์เมาส์ OM System ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ มีก้านนะครับ หรือมีเดือยเอาไว้ปรับ Speed Shutter นะครับ ซึ่งตัวนี้ OM30 มันจะสามารถใช้โหมดได้อยู่ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ที่ ผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะมีโหมด 1 เลยคือ Manual 2 คือโหมด A และ 3 คือโหมด Auto นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้กับเลนส์ที่เป็นเลนส์มือหมุนนะครับ เลนส์มือหมุนต่างๆ เราจะสามารถใช้ได้แค่ 2 โหมด คือโหมด Aperture Priority หรือโหมด A กับ 2 โหมด Manual เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะปรับ Speed Shutter ตัวไหนแล้วก็หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ มี Speed Shutter คือ1ส่วนพันจนถึง 1 วินาทีเท่านั้นนะครับ Speed Shutter สูงสุด 1,000 ต่ำสุดคือ 1 วินะครับ ถัดจาก 1 วิก็จะเป็น Shutter B ไปแล้วนะครับ ด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนตัวนี้ด้านซ้ายจะเป็นตัวเอาไว้ปรับโหมดต่างๆนะครับ เลือกโหมดต่างๆว่าเราอยากจะอยู่โหมดไหนโดย มันจะมีวิธีการสังเกตจากไอ้ขีดดำๆที่อยู่ทางซ้ายด้านในนะครับว่า มันอยู่ในตรงไหน ถ้ามันอยู่ ตรงตามโหมดนั้นๆ มันก็จะใช้โหมดนั้น ซึ่งโหมดมันมี Shutter B มี Manual มี Off มี Auto แล้วก็มี Check นะครับ อันนี้ ปรับมา Shutter B นะครับ ขีด 2 ขีดจะตรงกัน ปรับไป Manual ปรับเป็น Off ปรับเป็น Auto ปรับเป็น Check นะครับ เช็คก็คือการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ยังคงมีไฟอยู่ มันจะมีเสียง ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟมันก็จะเงียบไปนะครับ ตัวนี้ ถ้าเวลาใช้งานนะครับ มันจะอยู่ off ก่อน ถ้าเราจะใช้แล้วก็บิดมา auto แล้วเราก็สามารถถ่ายได้นะครับ ซึ่งไอ auto นี้ถ้าเราใช้คู่กับเลนส์ที่เป็นเลนส์ auto นะครับ ซึ่งเลนส์ auto มันมีอยู่เลนส์เดียวที่ผมหาข้อมูลเจอคือเลนส์ Olympus 35-70 f4 AF นะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมด auto มันก็จะมีการ auto focus ให้ มีการเลือกรูรับแสงให้เอง เลือก speed shutter อะไรให้เอง ก็คือโหมด auto ปกติทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเราใช้เลนส์มือหมุนนะครับ เลนส์มือหมุนต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ 35-70 f4 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว auto focus นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว เวลาใช้งานแล้วก็กดปุ่ม auto ปกตินะครับ แต่ว่าเราจะต้องเลือกรูรับแสงเองนะครับ ว่าเราอยากได้รูรับแสงไหนแล้ว เดี๋ยวกล้องจะ ทำการเลือก speed shutter ให้เรานะครับ มันก็จะเป็นการอยู่ในโหมด A Aperture Priority นั่นเอง หรือถ้า เราอยากจะใช้โหมด Manual เราก็เลื่อนมาโหมด Manual แล้วเราก็ปรับ F ที่อยู่ตรงเลนส์แล้วก็ปรับ Speed Shutter ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันก็จะมีระบบวัดแสงอะไรต่างๆนะครับ ใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้เป็น Hot Shoe นะครับ ตัวนี้เป็น ASA ก็คือการปรับ ISO นะครับ แล้วก็มีแป้น ชดเชยแสงอยู่ในตัวพร้อมกันนะครับ เวลาเราปรับ ISO นะครับ ตัวนี้จะสามารถใช้ ISO ได้ตั้งแต่ 25 จนถึง 1600 วิธีการปรับ ISO นะครับ ก็คือดึงวงแหวนตัวนี้ขึ้น นะครับ แล้วก็หมุน ซึ่ง วงแหวนตัวนี้มันจะหมุนได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ คือการ หมุนได้แค่ถึงแค่นี้ แล้วก็จะค้างนะครับ จะหมุนต่อไม่ได้ ตอนนี้ ISO อยู่ที่ 200 นะ ผมจะปรับไปที่ สูงสุดคือครึ่งรอบที่มันหมุนได้นะครับ ก็คือดึงขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็หมุน หมุนไปอีก ถ้ามัน ASA อยู่ตั้งแบบนี้นะครับ มันจะไม่สามารถ หมุนต่อได้แล้วนะครับ มันจะไม่สามารถหมุนต่อได้แล้ว มันแข็งแล้ว รอบมันหมดแล้วนะครับ เราต้องทำการ ดันมันกลับมาให้อยู่แนวนอนแบบนี้คำว่า SA อยู่แนวนอนแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นใหม่ แล้วก็ปรับ ISO ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้มันอยู่ 200 นะครับ แล้วผมปรับไป 1 รอบนะครับ ครึ่งรอบจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ มันก็จะอยู่ได้ที่ ISO 800 ก็คือประมาณ 2 stop นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ตัวชดเชยแสงนะครับ ชดเชยแสงมีชดเชยแสงบวกกับชดเชยแสงลบ ซึ่งสามารถชดเชยแสงได้อยู่ทั้งหมด 2 stop นะครับ ตามขีดที่มันบอก 1 stop กับ 2 stop นะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากจะชดเชยแสงไปทางบวกหรือทางลบนั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับดำๆด้านในมีเขียนคำว่า Self Timer ตัวนี้คือ Self Timer ถ้าเรา จะถ่าย Self Timer ให้เราดันตัวสีดำไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นชัตเตอร์นะครับ ขึ้นชัตเตอร์แล้วเราก็ กดถ่าย นะครับ มันก็จะมีเสียง แบบนี้ ไฟสีแดงก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับ ประมาณ 10 วินาที แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรา เลิกถ่ายแล้วก็ดันมันกลับมานั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ซึ่งปุ่มชัตเตอร์ผมเอา soft release มาใส่นะครับ เป็นของธรรมดามาใส่นะครับ ซึ่งปุ่มชัตเตอร์มันจะเป็น สี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เข้ากับหน้าตาของมันก็กดได้พอดีมือนะครับ แต่ว่าพอดีผม อยากให้มันกดง่ายๆ ผมเลยไปซื้อ soft shutter มาใส่ตรงรู ของมันนะครับ มันก็จะทำให้เรากดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นก้านฟิล์มเอาไว้ขึ้นฟิล์มต่างๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีที่นับฟิล์มตรงนี้เหมือนเดิมนะ มันก็จะอยู่ที่ S เมื่อเราใส่ฟิล์มครั้งแรก แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนถึง 36 นะครับ ตัวนี้นับฟิล์มได้ปกตินะครับ ด้านหลังก็มีช่องที่เอาไว้ใส่ตัว กล่องฟิล์มนะ เพื่อไม่ให้เราลืมว่าเราใส่ฟิล์มอะไรไปอยู่นั่นเองนะครับ การเปิดฝาด้านหลังก็ เปิดดึงก้านตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ ดึงมันขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถเปิดฝาได้นั่นเอง ตัวนี้ม่านชัตเตอร์จะเป็นแบบผ้าอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบเหล็กเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวดึงฟิล์มอะไรก็ยังเป็นคงเป็นพลาสติกเป็นอลูมิเนียมอะไรปกติ ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาภายในค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าด้านนอกค่อนข้างผ่านศึกสงครามมาพอสมควรนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างตัวนี้ ก็ไม่ได้มีเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ เป็นแถบขั้วต่างๆ แล้วก็มีรูขันขาตั้งนะครับ ตัวไอ้รูแถบแม่เหล็กพวกนี้เป็นเอาไว้ใส่กับพวกมอเตอร์ไดร์นะครับ เอาไว้ใส่กับ grip ของมันเพื่อเอาไว้ใช้ในกรณีแบบว่าเวลาเราถ่ายแล้วก็ให้มันกรอฟิล์มให้อัตโนมัตินั่นเอง สเปคก็จะมีประมาณนี้การใช้งานหน้าตาอะไรก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของตระกูล OM30 หรือ OM ทั้งหมดที่ผม ไปถามช่างมาช่างจะบอกว่า OM30 มีปัญหาเรื่องของระบบไฟค่อนข้างเยอะนะครับ คือเป็นแทบทุกตัวคือใช้ไปมันก็ต้องมีการรวนของระบบไฟแน่นอนนะครับ มันก็จะมีปัญหาแล้วก็ ตัววัดแสงก็ค่อนข้างมีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้อีกอย่าง ระบบวัดแสงของตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบวัดแสงที่ใช้ LED นะครับด้านข้างนะครับ คอยบอก speed shutter ของเรานะครับ ว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งไหน speed shutter อยู่ตรงไหนคือโดย speed shutter มันจะมีตั้งแต่ 1,000 จนถึง 1 วินะครับ แต่ว่ามันจะเรียงกลับกันนะครับ ถ้าเรามองจากด้านในนะครับ speed shutter 1,000 มันจะอยู่ด้านบนสุด แล้วก็ 1 วิจะอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะสลับกันจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวช่วยโฟกัสนะครับ โดยที่เป็นลูกศรสีแดงกับตัววงกลมนะครับ จะโชว์อยู่ด้านในด้านล่างนะครับ มันจะคอยบอกว่าเราโฟกัสเข้าหรือไม่เข้าหรือยังนั่นเองนะครับ การโฟกัสของตัวนี้จะเป็นระบบการโฟกัสแบบ มองช่องตรงกลางนะที่เป็นวงกลม แล้วก็จะมีขีดบากตรงกลางเอาไว้นะครับ ถ้าเราโฟกัสภาพไม่เข้านะภาพ อยู่ตรงกลางตรงกลมเนี่ยด้านบนกับด้านล่างมันจะไม่พอดีกันนะครับ มันจะเป็นฟันเลื่อยนะครับเป็นฟันมันจะเข้าไม่พอดีกัน แต่ถ้า มันโฟกัสเข้าแล้วภาพมันจะ เป็นเส้นตรงนะครับ ภาพมันจะซ้อนกันสนิทไอ้ตรงรอยฟันที่อยู่ตรงขีดตรงนี้มันจะหายไปนะครับ หรือว่าเราสังเกต LED ที่อยู่ด้านในก็ได้นะครับไอ้ว่ามันขึ้นเป็นสีเขียวหรือยังถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าเราโฟกัสเข้าแล้วนั่นเองนะครับ ตัว om30 ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้จากที่ผมใช้งานมานะครับ om30 หรือ ถ้าวัดแสงมันเสียนะครับ เหมือนอย่างตัวเนี้ยของผมวัดแสงมันเสีย คือมันวัดแสงได้แต่ว่า LED ด้านในมันไม่วิ่งนะครับ คือมันค้างอยู่ที่ 1 วินาทีตลอด แต่ว่า มันวัดแสงยังได้ปกตินะครับ ถ้าเรากลัวว่าเรา เรากลัวว่ามันจะใช้ speed shutter ไหน เราไม่รู้นะครับ เราให้ปรับไปโหมด Manual นะครับ ปรับไปโหมด Manual ปรับ F เอง ปรับ speed shutter เองเอาเลยนะครับ สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เราต้องใช้กฎซันนี่16 หรือประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าหาตัวช่วยที่เป็นตัววัดแสงดิจิตอลมาที่ตอนนี้กำลังมีขายอยู่หลายยี่ห้อมาช่วยก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ om30 ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ